สวัสดีจ้าขอต้อนรับเข้าสู่รายการสมสวยพาแซ่บนะจ๊ะวันนี้เสนอเมนู อุ๊ยอุ๊ยถุงปิวนะจ๊ะ ปลาหมึกหนึ่งร้อยบาทจ้ะ เรามาดูกันเลยนะจ๊ะว่าเยอะแค่ไหน น้ำจิ้มน้ำจิ้มโอ้โห โอ้โหดูสิ เลิศเลิศนะจ๊ะ แกะน้ำจิ้มก่อน มันจะเลิศมากคุณผู้ชม น้ำจิ้มคือ number one มา ไปสั่งพ่อค้านะน้ำจิ้มเออปลาหมึกเนี่ยหน้าเดอะมิวท่าอ่างนะ เดอะมิวท่าอ่างของเจอุ้มนะจ๊ะ ราคา ไม่แพงคุณผู้ชมขายขีดละแค่ยี่สิบห้าเออ ขีดครึ่งอะยี่สิบห้าบาทแค่ขีดครึ่งยี่สิบห้าบาทแล้วแบบได้เยอะมากอะอันนี้ก็บอกให้เขาย่างให้แห้งๆมันก็เลยดูแบบว่าแต่มันเยอะมากเลยนะเนี่ย มา ไปจ้ะ อืม น้ำจิ้มคือ number one นี่ ดูดู อืม น้ำจิ้มอ่ะมีความแซ่บมาก โอ้ยช้อนช้อน คำต่อไปจ้า ปลาหมึกก็คือปลาหมึกเนาะ อืม เลิศมาก ไม่โฟกัส หนวดปลาหมึกจ้ะ ไป แซ่บมาก ราคาเนี่ยถือว่าคุ้มมากแล้วแบบ ได้เยอะก็หกขีดนะร้อยหนึ่งก็หกขีดก็ถือว่าคุ้มนะค่าน้ำจิ้มค่าอะไรก็คุ้มมาก ตกแค่อันละสิบบาทเองนะเนี่ย ร้อยเดียวเอง มานี่ แบบสดๆไม่มีน้ำจิ้มนะจ๊ะโนน้ำจิ้ม มันไม่แซ่บมาก น้ำจิ้มสักหน่อยอืม อืม เลิศ มีความแซ่บทุกอนูนะจ๊ะ น้ำจิ้มนี่แบบว่าได้กินแล้วแบบว่าลองเรียกพี่เลยแหละ มาต่อจ้ะ หวดอยู่นะ นี่จ้ะ อืม เลิศ เหนียวจริงหนึบจริง สโลแกนร้านค้านะจ๊ะ กินทันทีขี้ทันตาจ้ะ เจ้าของร้านบอกมาแบบนั้น <laughs> แต่เขาสดจริงๆนะทำวันต่อวันคุณผู้ชม กรึบมากอ่ะ อืม สุดยอด ผักสักหน่อย กรึบกรึบ อย่าลืมไปซื้อกันนะจ๊ะ มา ให้คนที่กดใจนะใครที่กดใจเอาคำนี้ไป เอาไปเลยคนที่กดใจ อืม จุยซี่จ้ะ อ่ะสปอน อืม อืม อร่อยจริงๆจ้ะหน้าเดอะมิวท่าอ่างอย่าลืมไปซื้อกันนะปลาหมึกเจอุ้ม เด็ดจริงๆมีทั้งตำส้มอาหารตามสั่งเลิศมาก ต้องมีครั้งที่สองนะ เพราะว่า น้ำจิ้มแซ่บมากอ่ะ อืม มา มันไม่สะใจ ต้องแบบนี้ ไป อืม อืม เลิศมาก อืม ซดน้ำจิ้มสักหน่อย อืม ไปแล้วนะ รู้สึกว่าเริ่มปวดขี้ละกินทันตา กินทันทีขี้ทันตา ไม่ไหว <laughs> ไปแล้วเดี๋ยวไปขี้ก่อนนะ